สวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะ พี่มุกมีกระถางแต่งสวนมาใหม่สามใบนะคะ ก็เลยจะชวนทุกๆคนค่ะมาลงปลูกต้นไม้กัน ก็เป็นไม้พวกกระบองเพชรนะคะ นี่ค่ะกระถางก็คือหลังจากที่เราเทหินลงบนพื้นทรายที่เราปรับระดับไปบางส่วนนะคะ ก็ได้กระถางมาก็ตั้งใจว่าจะตั้งไว้ตรงนี้ละค่ะ อันนี้เป็นกระถางทรงใหญ่นิดนึง เป็นกระถางหินทรายนะคะ คนขายเขาบอกว่าแบบนั้น ก็ดูธรรมชาติธรรมชาติเก๋ๆดีนะคะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศจากการที่ปลูกลงดินปลูกเอ่อเป็นแนวอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ลองเอามาลงกระถางดูบ้าง ดูซิว่าจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยค่ะ ก็จะปลูกคนเดียวนี่แหละค่ะ เป็นแบบสไตล์พี่มุกนะ คือทำเองทั้งหมดเลย ค่อยๆทำ ค่อยๆปลูกไปนะคะ ก็มาดูไปพร้อมๆกัน ด้านหลังนั้นก็เป็นแนวคอนโดนางฟ้าที่เคยถ่ายคลิปไปให้ดูนานแล้ว ตอนนู้นที่เขาออกดอกนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ดี เรียบร้อยดีนะคะ ข้างหลัง อันนี้ก็มาโฟกัสที่ตรงกระถางสามใบนี้ก่อนละกันค่ะ นี่ค่ะ ยังมีพื้นที่ให้ปลูกอีกเยอะเลยค่ะ ก็คงจะค่อยๆทำคลิปให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังตกแต่งคิดไปว่าตรงไหนจะปลูกอะไรอะค่ะ กระถางหินทรายก็พยายามเลือกให้เขาเหมือนกันแต่ว่าคนละรูปทรงนะคะ เพื่อที่จะได้ลงต้นไม้ต่างๆกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ใบเล็กสุดก่อน ใบเล็กสุดนี่นะคะ ก็เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักสองฟุต ฟุตกว่าๆนะคะ ก็ไม่ใหญ่มาก อันนี้ตั้งใจว่าจะลงถังทองค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เอามาปักชำไม่นานแล้ว แต่ก็รากก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ว่าเดี๋ยวจะย้ายเจ้าถังทองลูกนี้ค่ะลง แต่ว่าก้นกระถางเนี่ย พี่มุกว่าจะรองด้วยเจ้าหิน หินจัดสวนสีขาวๆนี่สักหน่อยก่อน คือเพื่อเอ่อรองก้นเพื่อเป็นที่ระบายน้ำได้ง่ายด้วย แล้วก็ถ่วงกระถางนิดนึง ให้เขาหนักนิดนึงนะคะ คือถ้าใช้หินภูเขาไฟพี่มุกมันจะเบาไป ก็เลยใส่ลงไปแล้วเดี๋ยววิธีที่จะทำก็คือ เดี๋ยวเราลองกะขนาดดูก่อนว่าเจ้าถังทองลูกเนี้ยปลูกไปแล้วเป็นยังไง เพื่อที่ว่าเดี๋ยวตอนปลูกจริงจะได้เอ่อ ไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ เพราะว่าหลังจากปลูกตรงนี้แล้วเนี่ยก็คง ปล่อยเอาไว้อีกเป็นหลายปี ห้า ปี สิบ ปี เราก็คงไม่ไปยุ่งกับเขาเลย ตรงนี้ก็เป็นกลางแจ้งนะคะ ได้แดดช่วงบ่าย ก็เล็งดูแล้วแหละ เล็งดูแดดมาสัก หลายสัปดาห์แล้วว่า โอเค เขาได้แดดประมาณอย่างต่ำก็คือประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ลองวางดูก่อน โอเคนะคะ ไม่เล็กไป ไม่ ไม่เอ่อใหญ่ไปก็คง ถ้าเขาจะขยายก็ยังขยายมีพื้นที่เขาขยายได้เพิ่มอีกนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เกลี่ยเสร็จแล้วเราก็ เราจะยกเจ้าถังทองนี้ออก เทคนิคที่พี่มุกใช้ในการยกนะคะ ก็คือ เอาถุงที่ใส่หินนะคะ แล้วก็ยัดข้างในด้วยถุงหลายๆใบ แล้วก็ใช้เป็นตัวจับ ยกออกง่ายมากเลย เหมือนรากเขายังไม่เยอะเลย นะคะ แล้วก็จะเอาดินที่เราปลูกไว้เนี่ยค่ะ เพราะว่าเป็นดินที่ดี ที่เราผสมเอาไว้ แล้วก็เลยเอามาใส่ประหยัดด้วยค่ะ นะคะ ก็ใส่ อันนี้ก็จะเร่งภาพนิดนึงจะได้ รวดเร็วไม่เยินเยอะนะคะ เพราะว่า วันนี้เนี่ยจะปลูกให้ดูทั้งสามกระถางนี้เลย ตั้งแต่ต้นจนจบเลย รวมอยู่ในคลิปเดียวกัน คลิปก็จะยาวนิดนึง แต่ก็พยายามเร่งสปีดจะได้ไม่ เสียเวลามากนะคะ นี่ค่ะดิน สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็สตั๊กเกิลจีกระหน่ำลงไปค่ะ ออสโมโคสใส่เข้าไปค่ะ ให้เขาอยู่ กับดินนะคะ แล้วก็คลุกเคล้านิดนึง เข้ากันเสร็จแล้วแล้วก็จับ ถังทองวางเนี่ย เอาดินเพิ่มนิดนึง เก็บเอาที่เป็นพวกเอ่อกาบมะพร้าวออกสักหน่อย เพราะว่า อันนั้นมันเป็นวัสดุที่เขารองกระถางมานะคะ แล้วก็นี่ยกวางเลยค่ะ แล้วก็เล็งดูเนี่ยใช้แบบนี้ง่ายดีนะ เป็นแบบกระสอบ แล้วก็ยัดไส้ด้วยกระสอบ กระสอบเข้าไปเยอะๆ แล้วก็ใช้เป็นที่จับ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะโรย หินภูเขาไฟเพิ่มเข้าไป ซึ่งข้างล่างเป็นชั้นดินอยู่แล้ว ซึ่งไม่ต้องมากนะคะ อันนี้เราเน้นหินภูเขาไฟเยอะนิดนึง เพื่อที่ว่าเวลาหน้าฝนเขาจะได้สบายๆ น้ำระบายได้ดีนะคะ เราจะไม่ใส่ดินให้หนักแน่นเหมือนกับอีกสองกระถาง ที่เราจะปลูกต่อไปนะคะ อันนี้ ใส่ให้โปร่งๆไว้ นะคะ นี่ระยะห่างก็สักประมาณ สามสี่ นิ้วเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็เขายังเจริญเติบโตได้อีกเยอะ อยู่ได้อย่างต่ำห้าปีค่ะกระถางนี้ นะคะ ก็โรยให้ทั่ว แค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว เราเราเล็งให้เขาอยู่ center ตรงกลางดีๆ อย่าให้เอียง เพราะว่า เราต้องมองเข้าไปอีกนานค่ะ เพราะฉะนั้นปลูกครั้งแรกก็คือต้องปลูกให้พอดีแล้วก็สวยเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อย นี่นะคะ ได้ไปแล้วกระถางแรก อันนี้มากระถางที่สอง อันนี้ เราจะปลูกทูน่าหนามทองนะคะ Opuntia ดิลิไอ เราลองด้วย มะพร้าวสับค่ะ ใส่ไปเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ากระถางสูง จะได้ไม่ต้องเปลืองดิน แล้วก็ตามด้วยทรายหยาบค่ะ หนึ่งกระสอบใส่ลงไปเลย นี่ แล้วก็ใส่ดินถุงค่ะ สองถุง นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่ลงไปก่อน หรือเราจะผสมจากข้างนอกก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยมา เทใส่ก็ได้ แต่อันนี้พี่มุกเอาง่ายก็คือใส่ลงไปเลย เดี๋ยวค่อย ค่อยมาคลุกนี่ค่ะ แล้วเราก็คลุกให้ทรายกับดินผสมกันนะคะ อันนี้ใส่ดินเยอะหน่อยได้เพราะว่าอันนี้เป็น Opuntia รากเขาค่อนข้างเดินไกลแล้วก็เดินยาวแล้วรากเขาค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นเขาชอนชัยเก่งค่ะ เพราะฉะนั้นเนื้อดินเยอะหน่อยไม่เป็นไรอ่ะ นี่ก็ ปรับกล้องนิดนึงให้ เห็นกันชัดๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คลุกให้เข้ากัน ก็จะกลายเป็นดินร่วนปนทรายนะคะ จริงๆก็คือหนึ่งต่อหนึ่งอะค่ะ อย่างที่เคยปลูกแล้วก็อันนี้พี่มุกได้หินภูเขาไฟมาเยอะ ตอนนี้ก็เลยใช้ เทลงไปหน่อยเพิ่มความ โปร่งให้กับดินนิดนึงนะ เพิ่มแร่ธาตุให้เขาด้วย นะคะ หลังจากใส่หินภูเขาไฟแล้วก็กะก็คืออย่าเพิ่งใส่จนเต็มนะคะ ให้มีพื้นที่ว่างนิดนึง เพราะเดี๋ยวเรา ต้องเอาต้นไม้มาลงปลูกก่อน นะคะ ก็คลุกเข้าไป คลุกจนเข้ากันดีนะคะ ขุดเอาชั้นทรายขึ้นมาเยอะๆนะคะ นี่ก็เร่งภาพสปีดก็ ไปอย่างเร็วค่ะ ก็จะกลายเป็นดินปนทราย แล้วก็มีหินภูเขาไฟนะคะ เสร็จแล้วก็โรยสตาร์เกิลจีค่ะ กันแมลง ใส่ไว้ค่ะ ปลอดภัย แล้วก็ปุ๋ยละลายช้าค่ะ โอ้โห เยอะเลย ไม่เป็นไร คลุกๆไป อันนี้เยอะไปนิดนะคะ แต่ว่าดินเราเยอะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เขา เข้ากัน แต่ว่าอย่าให้เขาลงไปลึกมาก ให้เขาอยู่ช่วงต้นๆ รากจะได้ใช้งานจริงนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราก็จะไป เอาต้นไม้นะคะ เราก็จะใช้เป็น Opuntia ทูน่าหนามทอง ซึ่งปักชำไว้เป็นปีแล้วค่ะ แล้วก็เบียดเบียดอยู่ แต่ว่าเอาวางไว้กลางแจ้งนะคะ ต้นเขาก็จะดูแบบเหมือนกับโทรมๆนิดนึงค่ะ แล้วก็มีความแบบ เป็นสีน้ำตาล ดูแบบ เหมือนไม้ป่านิดนึง ไม่ได้สวยปิ๊งเหมือนแบบไม่ได้ทรงคุณหนูนะคะ อันนี้จะทรงแบบดูป่าหน่อย แต่พี่มุกจะเอามาลงแบบรวมๆกันเลยเป็นกอใหญ่ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอเขาโตเนี่ยเขาก็จะแผ่แล้วก็ แตกใบใหญ่ขึ้นแล้วก็บานออกนะคะ เราปลูกแบบปลูกเยอะเลยเนี่ยแบบแน่นมากอ่ะ คือ ดินแน่นกระถางแล้ว แล้วก็ รากแน่นมาก ถ้าเราดึงไม่ออกนะคะ เราก็ใช้ทุบกระถางแล้วก็ค่อยๆดึงออก ที่คีบของเราเป็นที่คีบพิเศษนะคะ ก็คือเป็นที่คีบทั่วไปที่เราซื้อมา แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นสแตนเลสแล้วขอบเขาคม เราก็ใช้เป็นแผ่น คล้ายๆฟองน้ำอะ รองก่อนแล้วก็พันด้วยเทปกาว เราก็จะได้ที่คีบซึ่ง ไม่คมไม่บาดต้นไม้เวลาเราคีบนะคะ แล้วก็ สามารถยึดกับพวกไม้หนามได้ดีนี่ค่ะก็ใช้สะดวกค่ะ เราก็ใช้จับแทนมือเพราะว่าหนามพวกนี้โหโหดมากหนาม อันตรายนะคะนี่ดึงแล้วก็ใช้ความรุนแรงนิดนึงนะคะเพราะว่า รากเขาแบบทะลุออกมาก้นกระถางแล้วค่ะบางอันก็ต้องยอม ทำลายกระถางเพื่อดึงออกมานะคะก็ แนวโหดนิดนึงค่ะอันนี้ก็ต้องโชคดีที่ร่างกายเรากำยำแข็งแรงนะคะเสร็จแล้วก็คีบมาวางเลยค่ะ อาจจะยังปลูกไม่ได้ก็วางนอนไว้ก่อนนะคะคือทำคนเดียวไม่มีคนช่วยจับก็จะประมาณแนวนี้ก็คือพิงๆไว้ก่อน ตอนแรกก็อาจจะดูล้มๆเอียงๆก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดตอนหลังได้ค่ะ นี่นะคะ สามารถทำได้คนเดียวเลยค่ะง่ายคือถ้าเราตั้งตำแหน่งชัวร์แล้วเราปลูก แล้วก็อยู่ตรงนี้เลยเราไม่ยกไม่ย้ายไปไหนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบริเวณรอบๆที่เป็นพื้นหินน่ะเราก็ต้องดูแลให้เขาสะอาดด้วยอย่าให้ดินร่วงดินอะไรนะคะ นี่ค่ะก็ค่อยลงไป หลายต้นเลยค่ะอันนี้พี่มุกกะปลูกทีเดียวเต็มกระถางเลยไม่ไม่รอให้เขาโต กะปลูกแล้วสวยเลยแน่นเลยเราถือว่าเรามีเยอะค่ะเราปลูกไว้เยอะมาก นี่นะเขาก็จะยกแยกนิดหน่อยเพราะว่าเขาเบียดกันอยู่แล้วต้นเขาก็จะเริ่มแบบ ยืดสูงแข่งกันนะคะ พอแยกออกมาก็จะดูอ่อนๆนะเนี่ยดูว่าบางอันก็เป็นใบสีน้ำตาลแล้วเหมือนกับแบบเป็น คราบน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้แบบสวยใสปิ๊งเดี๋ยวรอให้เขามามาโตตรงนี้นะ จะสวยนี่หลังจากที่เราเอามาวางเสร็จแล้วก็เอาทรายถมลงไปแบบนี้เลยค่ะ อันนี้มันทรายมันอยู่ในถุงนานแข็งเนี่ยแล้วทุบๆเขานิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็จะจับเขาตั้งขึ้นทีละอันนี่แล้วมาสับดินให้เอ้ยสับทรายให้เขาแตกก่อนนี่เสร็จแล้วเราก็ยกเขาขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็เอาดินเอาทรายประคอง จับขึ้นมาทีละอันเอาทรายประคอง ทำคนเดียวได้ค่ะไม่ยากแต่ต้องมีสติแล้วก็ระวังหนามนิดนึงอันนี้หนามโหดคือถ้าโดนไป เจ็บปวดค่ะคือเขาไม่มีพิษนะคะหนามเขาอะแต่ว่าพอโดนไปมันก็เจ็บหลายวันค่ะ แล้วบางทีหนามหักคาที่เนื้อก็โอ้โหบันเทิง นะคะเราก็ต้องระวังหน่อยใช้ที่คีบอันยาววิเศษของเราเนี่ยแหละค่ะที่คีบวิเศษที่ทำเอง นี่อ่าก็จะเห็น ตัวอ้วนๆของพี่มุกนิดนึงนะคะก็อดทนดูไปนิดนึง นี่ค่ะเราจัดทรงให้เขาสวย อันไหนหักอันไหนอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะนี่เติมเติมทรายไปให้เต็มเลย กระถางนี้พี่มุกจะ โรยทรายให้เต็มไว้ก่อน ตอนจบจะมีการโรยหินแต่อันนี้จะไม่โรยนะคะรอดูอาการสักสองสามวันก่อนเนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ทรงเขาก็จะประมาณนี้ก่อนให้เขาเบียดเบียดกันไปเดี๋ยวพอรากเขาเริ่มเดินนะคะแตกใบได้แสงแดดใบเขาก็จะขยายขึ้นแล้วตรงนี้ก็จะเป็นทรงพุ่มแผ่ก็จะค่อนข้างใหญ่ก็รับกับทรงกระถางที่เป็นทรงสูงนะคะ เสร็จไปอีกแล้วหนึ่งอันกระถางที่สองในเวลารวดเร็ว ต่อไปค่ะ กระถางที่สามกระถางสุดท้าย อันนี้เป็นทรงเตี้ย ปากกว้างนะคะ พี่มุกตั้งใจว่าจะเอาตอบลู ลงปลูกนะคะ ตอบลูเนี่ยเลี้ยงไว้ในกระถางนานมาก รากแน่นแล้ว แดดร้อย ฝนร้อยมา สองสามปีแล้วหนามแบบ สวยมาก ก็เลยอยากเอามาโชว์ ตรงนี้นะคะ ก็จะปลูกให้เป็นกลุ่มเลย เราก็จะพยายาม เลือกที่เขามีแตกกิ่งแล้วเห็นไหมเนี่ย ดูสิเขาแตกกิ่งมาน่ารักมาก ก็ต้อง ยกมาด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะคะ เบาๆมือนิดนึง เสร็จแล้วก็ดึงออกนี่ เทคนิคนะคะ นี่ค่ะ ลากเขาออกมานอกกระถางเห็นไหมคะ วิธีก็คือทุบๆ แล้วก็ ต้องสับเอารากที่ติดออกแล้วก็หมุนเนี่ยดูสิ รากอย่างแน่นน่ะ นี่ปลูกลงไปหนึ่งอันนี่ถอดถุงมือไปข้างแล้วค่ะ ไม่ค่อยถนัด เพราะมันต้องกดปุ่มด้วย อันนี้ต้องใช้ถุงมือหนานิดนึง ใช้ถุงมือสีฟ้าๆบางๆไม่ไหว ก็เลยใช้ข้างเดียวพอ นี่ เอาไว้จับต้น อันนี้แตกกิ่งน่ารักมากอ่ะ นี่ดูนะ รากแน่นทุกกระถางเลยค่ะ คือเขาอยู่มา หลายปีมากแล้วในกระถางเนี่ยจนแบบอั้นเต็มที่แล้วคือรอ รอที่จะลงดินมากเลยนี่ หัน หัน หันกิ่งออกมา เดี๋ยวจะปลูกให้เป็นกลุ่มเลยค่ะ ฝังลงไปไม่ต้องลึกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรา ใช้โรยหินประคองเอา เทคนิคการปลูกกลางแจ้งก็คืออย่าฝังลึก อันนี้ถามว่าทำไมมีเนื้อดินเยอะ เพราะว่า เอ่อ เจ้าตอบลูเนี่ยเขามีรากเยอะแล้วนะคะ พร้อมที่จะ รากพร้อมที่จะเดินแล้ว แล้วก็ต้นค่อนข้างแข็งแรง ทนแดดทนฝนเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้เราปลูกหน้าแล้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจว่าก่อนที่จะถึงหน้าฝนหน้าเนี่ย รากเขาก็จะเริ่มเดิน แล้วก็ด้านล่างเราก็รองด้วย มะพร้าวสับอะไร ตามปกติเรียบร้อยเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็ระบายน้ำได้ค่อนข้างดี แล้วก็กระถางจะปากกว้าง แล้วก็ตื้น เพราะฉะนั้นเนี่ยความชื้นจะระบายได้เร็วนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อดินให้เขานิดนึงเพื่อเพื่อการเจริญเติบโตของเขาด้วย แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ยาอะไรไปเรียบร้อยแล้ว เหมือนเดิมนะคะ นี่ทุบ อันนี้เป็นลำโตมาก อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดทั้งหมดนะคะ ไม้เพาะเมล็ดก็จะ แข็งแรง แล้วก็ รากก็แข็งแรงค่ะ แล้วก็โต เร็ว แล้วก็ทน ทนแดดทนฝน รากแก้วเขาก็ยังอยู่ครบนะคะ นี่ ปลูกแบบอัดแน่นเลย ก็กะว่าสัก ห้าปีสิบปีถ้าเขาโตแน่นเลยกระถางก็ คงต้องโยกย้าย ตอนนี้อารมณ์คืออยากได้ประมาณนี้ สังเกตไหมพี่มุกปลูกข้างหน้าเว้นไว้นิดนึง เดี๋ยวพี่มุกจะเอาอากาเว่มาลง เพราะว่า ถ้าเกิดปลูกแค่ตอบลูแค่เนี้ย มันจะดูโดเดหลงเหลงไปนิดนึง ก็เลยเดี๋ยวเอาอากาเว่ที่เราปักชำเอาไว้มีอยู่สองต้น อั้นอยู่ในกระถางรากแน่นเหมือนกันเลยค่ะ เอามาลงตรงข้างหน้าสองอันเพื่อจะได้ดูแบบ มีความมุ้งมิ้งน่ารักนะคะ อากาเว่นี่ก็เป็นอากาเว่สายพันธุ์ธรรมดาเลย ไม่ได้เป็นสายพันธุ์ที่หายากหรือว่าอะไรเลย แต่ว่าเนี่ยเขาอั้นอยู่ในกระถางนานมากแล้ว รากแน่นและใบแบบแห้งผอมยาวแล้วเนี่ย เพราะว่าเขา ดินน้อยค่ะในกระถางก็ได้เลิกเอามาลง นี่เห็นไหมพอลงไปปุ๊บ สวยขึ้นมาทันทีเลย <laughs> คิดเอง คิดเองหรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ คิดเองค่ะ คิดเองเออเองอยู่คนเดียวเลย <laughs> นะก็อดทนกับแขนอ้วนๆของพี่มุกหน่อยนะ มันไม่ค่อยน่ามองเท่าไหร่หรอก แต่ว่า มันทำยังไงได้นี่นะคะ เสร็จแล้ว เรียบร้อย สามกระถางในเวลา สิบ กว่านาทีนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมา เห็นไหมเราปลูกเองได้ เราทำคนเดียวได้เลยนะคะ จับลงกระถางตรงนี้ก็จะอยู่เป็นมุมนี้ เอาไว้โชว์แบบแนวกระถางบ้างนะคะ ทางด้านซ้ายทางด้านขวาที่เห็นเป็นทรายนั่นก็เดี๋ยวในอนาคตก็จะลงต้นนู้นต้นนี้ต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็รอชม คือยังบอกแน่ไม่ได้ว่าจะปลูกตรงไหน เดี๋ยวก็จะมามุมนี้ เดี๋ยวจะมามุมนั้นนะคะ ก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ ว่าวันต่อๆไปพี่มุกจะไปปลูกตรงไหนอีกอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะถ่ายคลิปให้ดูกันนะคะ ก็ฝากชมเป็นกำลังใจให้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ฝากตามไปที่เพจ MookCactus นะคะ ฝากไปกด Follow หรือว่าไปกดไลค์เพจให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หรือว่า มีข้อสงสัยอะไร หรือว่าสนใจ ต้นไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทักไปทักข้อความที่เพจได้เลยนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ยังไม่จบค่ะ เราโรยหินกันต่อ นี่นะคะ เพื่อความสวยงาม เราก็โรยหินสีขาวๆ เพื่อจะได้เข้ากับสีกระถางนะคะ พอโรยหินปุ๊บ เห็นไหมว่าต้น สวยเด่นขึ้นมาเลย นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะโรยแค่สองกระถางก่อนก็คือ เจ้าถังทองอันนี้นะคะ ว้ายหก เดี๋ยวเราต้องเก็บออก เพราะว่าเอ่อหินที่พื้นมันจะเป็นโทนน้ำตาล เราโรยไปก่อนโรยให้เขาเต็มๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเกลี่ยทีเดียวค่ะ เอาให้เต็ม หินเราเยอะค่ะ เราใช้ได้แบบ เต็มที่ อันนี้เรียกว่าเป็นหินจัดสวนนะคะ สีขาว อันนี้ อันนี้ประมาณเบอร์สี่ หินเขาจะมีขนาดตามไซส์สี่ ห้า หก อะไรเงี้ย แล้วก็เขี่ยให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือ เจ้าถังทองกระถางนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ ห้าปีสิบปีจากนี้ไปนะคะ ก็จะวางอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ไม่ยุ่งกับเขาเลย ตากแดดตากฝนไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะได้แดดช่วงบ่าย อ่ะ ต่อไปก็เป็นกระถางนี้ ต่อบลู เทลงไปเลยค่ะ <laughs> ช่วงนี้หินเยอะ สั่งมาเยอะ เพราะฉะนั้นใช้ได้อย่างเต็มที่นะคะ แต่ว่าเห็นไหมว่าหลังจากที่ปลูกปุ๊บ พอโรยหินปั๊บ สวยขึ้นมาทันทีเลย นี่ เดี๋ยวจะโรยแค่สองกระถางนะคะ กระถางบนไอ้เจ้า ทูน่าหนามทองนั้นเอาเก็บไว้ก่อน รอให้ดินเขายุบตัวอีกนิดนึง แล้วก็ข้างบนเขาเป็นทรายอยู่แล้วก็ดูสวยงามดีก็เลยยังไม่โรย นะคะเดี๋ยวรออีกสักสัปดาห์หนึ่งหรืออะไรรดน้ำเขาสักทีหนึ่งแล้วค่อยโรยค่ะ ให้เขายุบลงไปก่อน ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวไม่นานเขาก็จะยุบลงนะคะ เพราะข้างล่างเรามีทั้งกาบมะพร้าว มีทั้งเอ่อ ดินอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะยุบตัว แต่ก็คือหลังจากเราปลูกตรงนี้นะคะ ก็คือ เราก็จะไม่ไปยุ่งกับเขาแหละ ทำเป็น เอ่อ สวนกระถางก็ง่ายนะคะ ก็คือ ไม่ต้องขุดไม่ต้องอะไร ก็คือเทดินใส่กระถางแล้วก็ปลูก แต่ว่า เป็นกระถางใหญ่หน่อยเงี้ย แล้วก็ปลูกหลายต้น แล้วก็ดีไซน์ได้ค่ะ อันนี้พี่มุกใช้ต้นไม้ธรรมดาธรรมดา เพราะว่าที่บ้านมีอยู่แล้ว แล้วก็ เราเพาะไปเยอะ ตอนนี้พี่มุกก็พยายามเคลียร์ไม้ที่แบบ เพาะปักชำเอาไว้อะไรเงี้ย เอามาใช้ให้หมดนะคะ แล้วก็จัดสวนด้วย แต่ด้วยความที่เราชอบไม้หนามก็จะเน้นเป็นพวก กระบองเพชร ตอบลูอะไรพวกเนี้ย มีอากาเว่ก็สวยดี คือเลือกเป็นไม้ทนแล้งทั้งหมดเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมาตามรดน้ำเขาทุกวันนะคะ แบบนี้ก็คือเขาก็ปล่อยอยู่ไปได้ รอฝน หน้าฝนอย่างเดียวก็พอนะคะ ก็เขี่ยให้สวยงามค่ะ สำหรับวันนี้ก็ เอ่อคง มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ก็เผื่อจะเป็นไอเดียให้ทุกๆคนนะคะ อยากจะจัดสวนแนวไหนจะเป็นสวนกระถางสวนลงดินนะคะ แล้วก็ฝากรอติดตามต่อๆไปว่า พี่มุกจะไปปลูกตรงไหนอีกนะคะ เรายังมีที่ให้ปลูกอีกเยอะเลยค่ะ แต่ว่า <laughs> บางทีพอปลูกวันหนึ่งก็นอนไปสองวันก็หมดแรง <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันค่ะ สวัสดีนะคะ